วันนี้อากาศดีนะ
อืมใช่พี่อากาศดีมากเลยอ่ะ
แหมน่าอิจฉาจังเลยมีลูกสาวทำงานต่างประเทศเนี่ย ว่าแต่ว่า ลูกสาวอะจะกลับมาเมื่อไหร่อะ
โอ๊ย
ตายแล้ว
โอ๊ย
ใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะใครก็ได้ช่วยด้วย
รถพร้อมแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ
ขอบคุณค่ะ
กลับมาแล้วเหรอ
กลับมาแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะพี่
ทานน้ำก่อนค่ะ <laughs> เป็นยังไงบ้าง
ขอบคุณมากพี่ ไม่เป็นไรแล้วพี่ ขอบคุณมากๆเลยนะที่มาช่วยดูแลบ้านให้อ่ะ ไม่ได้พี่ฉันคงแย่แน่เลยอ่ะ
แต่พี่ว่าต่อไปนี้นะเราต้องสบายแน่นอนเลย
สบาย
เดี๋ยวป้าเก็บเอง
จ๊ะเอ๋ คิดถึงไหม
อืม
คุณแม่นะ
ทำไมอยู่ๆกลับมาไม่บอกงานเสร็จแล้วเหรอ
แหมหนูจะมาเซอร์ไพรส์แม่บ้างไม่ได้เลยหรือไง
อืมนี่ไงเซอร์ไพรส์ไหมล่ะ
โอ้หนูขอโทษคุณแม่เป็นไงบ้างเจ็บบ้างไหม
อืมนิดหน่อยอ่ะลูกไม่เป็นไรละ
ถ้าหนูรู้ว่าแม่อยู่โรงพยาบาลอ่ะหนูไปรับแม่กลับมาก่อนแล้ว ไม่ปล่อยให้แม่กลับมาลำบากคนเดียวแบบนี้หรอก
ใครบอกว่าแม่ลำบากแม่สบายจะตายเผลอๆนะสบายกว่าแกมารับด้วยซ้ำ
หึ จริงดิ
อืม
พร้อมเดินทางกลับอย่างมั่นใจ ปลอดภัย มีความเป็นส่วนตัว กับบริการ Driving Home บริการรถรับส่งไปโรงพยาบาล สำหรับลูกค้ากรุงเทพประกันชีวิตที่มีสัญญาเพิ่มเติมการประกันสุขภาพ ด้วยคนขับที่เชี่ยวชาญ สุภาพ และวางใจได้ในเรื่องสุขอนามัย พร้อมส่งคุณไปยังที่หมายโดยไม่มีค่าใช้จ่าย
สวัสดีครับ ผม driver อนุสรณ์วันนี้มารับคุณผู้หญิงกลับบ้านนะครับ
ใช้บริการได้ง่ายๆ เพียงโทร 02 099 0888 และทำการนัดหมายวันและเวลาก่อนวันเดินทางล่วงหน้า 24 ชั่วโมง
อืมเจ็บไหมคะคุณแม่
ไม่เจ็บแล้วลูก
จริงเหรอ เนี่ยดีนะเนี่ยที่หนูทำประกันของกรุงเทพประกันชีวิตไว้ให้แม่ อย่างนี้ก็สบายใจหายห่วงไปทำงานได้อย่างสบายใจแล้วเนาะ โอ้ หนูล้อเล่น หนูขออยู่กับคุณแม่ด้วยได้ไหม นะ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 
ก็ได้ แต่ว่าอย่ามาแย่งแม่ดูทีวีก็แล้วกัน
จ้าคุณแม่
แม่ดูหนังผีแล้ว
อีกแล้วเหรอโอ
<laughs> ล้อเล่น
้
โอ้ยแม่เจ็บ เจ็บแขน
Driving Home บริการรถรับส่งไปโรงพยาบาล สำหรับลูกค้ากรุงเทพประกันชีวิตที่มีสัญญาเพิ่มเติมการประกันสุขภาพหนึ่งในบริการเสริมด้านสุขภาพจาก BLAEveryCare ห่วงใยคุณทุกช่วงเวลา